3 อาหารแปรรูปที่อาจจะทำให้คุณไตเสื่อม ไตวาย ฟังโปรบีเลยค่ะ อาหารแปรรูปเป็นอาหารที่คนไทยนิยมกัน แล้วก็มีปริมาณ sodium สูงมาก อาหารแปรรูปเนี่ยเป็นยังไงอ่ะเขาก็บอกว่าเป็นกระบวนการทำให้อาหารถูกแปรรูปไป ซึ่งนักวิจัยเนี่ยเขาก็แบ่งอาหารแปรรูปออกเป็น 4 ประเภท มีอะไรบ้างมาดูกันเลย อาหารกลุ่มแรกเนี่ยนะคะ ก็คืออาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปสูงค่ะ ในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยนซะจนแบบจำไม่ได้อะว่าอาหารดั้งเดิมเนี่ยนะคะคืออะไร เพราะว่าเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไปหมดเลย แล้วก็อาหารประเภทนี้เนี่ยก็จะให้แคลอรี่สูง ให้พลังงานสูงถึง 53% ของที่ควรจะได้รับต่อวัน ก็จะเช่นพวกไส้กรอกนะ อาหารแช่แข็งขนมปังมาการีน ไอศครีมคือมันแปรรูปไปมากๆ อาหารแปรรูปประเภทที่2เนี่ยก็คืออาหารที่แปรรูปปานกลาง เป็นอาหารที่ถูกแปรรูปเพื่อการเก็บรักษาให้นานขึ้น โดยจะให้พลังงานประมาณแค่ 30% ของปริมาณแคลอรี่ที่ควรจะได้รับต่อวันนะคะ ตัวอย่างอาหารประเภทนี้ก็คือข้าวขัดสี พวกพาสต้า พวกที่เขาแปรรูปจากพวกข้าวโอ๊ต ข้าวเกรนอะไรต่างๆนะคะ มาทำเป็นแท่งเป็นเส้นอะไรแบบนี้ เส้นก๋วยเตี๋ยว เนยถั่วชีส โยเกิร์ต แฮมแยม หรืออาหารกระป๋อง กลุ่มที่3เนี่ยก็คืออาหารผ่านกระบวนการแปรรูปเพียงเล็กน้อย อาหารประเภทนี้จะให้พลังงานน้อยนะ ประมาณ 7% ของปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการต่อวัน จะเห็นว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ดูแลไตที่สุดนะคะ ที่เวลาผู้ป่วยโรคไตเนี่ยเขาจะดูแลไม่ให้เสื่อมลงไปเนี่ยนะคะ คือไตไม่มียารักษาอาหารเท่านั้นที่จะช่วยดูแลไตให้ชะลอความเสื่อมได้ แล้วก็อาหารแปรรูปกลุ่มที่4นะคะ ก็คืออาหารพร้อมรับประทาน อาหารพร้อมรับประทานเนี่ยให้พลังงานสูงเช่นเดียวกันนะ สูงถึง 64% ของปริมาณแคลอรี่ที่ควรจะต้องได้รับต่อวัน พวกที่อยู่ในเชลฟ์แช่แข็งทั้งหลายนะ หรือว่าพวกที่ต้องฉีกซองแล้วก็เอาไปอุ่นทานได้เลย พวกทำสำเร็จรูปแบบนี้เนี่ย คือเป็นพวกที่จะมี sodium สูงนะคะ มีเค็มมีหวานแล้วก็มีไขมัน จะเห็นว่าอาหาร 4 ประเภทนี้นะคะ ประเภทที่ปลอดภัยต่อไตที่สุดนะคะ ก็คืออาหารที่แปรรูปเพียงเล็กน้อย คืออายุของอาหารสั้น อาหารพวกที่อายุสั้นๆเหล่านี้นะคะ จะทำให้ไตอายุยืนยาว ไตไม่ต้องทำงานหนัก แต่อีก 3 กลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปรรูปแบบสูง แปรรูปแบบปานกลาง หรืออาหารที่แปรรูปแบบพร้อมรับประทาน เหล่านี้เนี่ยจะเก็บไว้ได้นาน พวก shelf life นานๆนะคะ เก็บได้เป็นเดือนเป็นปีเนี่ยนะคะ จะทำให้อายุไตเนี่ยสั้นลง ทำให้ไตเสื่อมไตวาย และอาจจะฟอกไตได้เลยทีเดียวอันนี้มาดูว่ามีแต่ของที่ทานไม่ได้แล้วของที่ทานได้ล่ะ ทางต่างประเทศเนี่ยนะคะ ก็ได้ค้นพบว่ามันมีสารอาหารอยู่หลายตัวเลยในหัวใจเรานะ ถ้าเกิดเราสกัดสารเหล่านี้มาจากธรรมชาติ ทานเข้าไปก็จะไปบำรุงหัวใจและหลอดเลือดได้ แล้วมันก็จะมีสารอีกตัวนะคะ ที่เขาค้นพบก็คือชื่อว่าฟูคอยแดนช่วยเกี่ยวกับเรื่องโรคไต HRT เนี่ยทานตัวนี้ก็จะบำรุงหัวใจหลอดเลือดไม่เป็น stroke นะคะ ไม่เป็น heart attack ส่วนฟูคอยแดนเนี่ยจะอยู่ในอูมินะคะ เพื่อที่จะบำรุงฟื้นฟูเซลล์เสื่อมตับไตเพิ่มภูมินะคะ ล้างไตฟอกไตก็ทานตัวนี้ได้เช่นกันโปรบีก็ทานเป็นประจำเหมือนกันนะคะ 2 ตัวนี้โปรบีอายุ 59 ปีนี้นะคะ ไม่มีโรคประจำตัว ป้องกันดีกว่ารักษานะ บำรุงไว้ก่อนดีกว่านะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
You know who made it.